สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead Rails นะครับผมก็ ท่านง่ายๆก็จะเป็น รางรถไฟแห่งความตายนะครับผมกับเพื่อนๆเนี่ยทำการเอาชีวิตรอดในการที่เราเนี่ยต้องขับรถไฟไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ต้องสู้กับซอมบี้ข้างทางนะครับผมเพื่อจะเอา ซอมบี้เนี่ยมาเป็นพลังงานนะครับหรือต้องซื้อก็ได้นะที่จริงนะมาเดี๋ยวดูกันว่า เพื่อนๆของเรา3คนเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับผมสำหรับ การผจญภัยในครั้งนี้นะผมในดินแดนทะเลทรายอันรกร้างแห่งนี้นะครับผมที่มีแต่พวกเราเนี่ย3คนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน
ถ้าเหยียบหนามตายไปข้างหนึ่ง
โอเค อ๋อต้องขับไปสักพักมันถึงไม่ตกมาเอาตรงนี้แม่งเลย นี่ ให้มันเข้ามามันล้มเลย
เออวางแม่งเนี่ย
เออ
กันคนขับไว้ดีที่สุด
จอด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 พี่เลยเลยเลยพี่เลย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 จอดก่อนจอดก่อน
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตีลงมาตีทำงานตี
อ๋อ คนขับไม่ดูอะไรเลยเว้ย
มันมองไม่เห็นเฮียเลยกูเห็นแต่ถังข้างหน้ามันอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยไม่มีซอมบี้ได้ไงวะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วว่ะเราจะมีเชื้อเพลิงพอไหมเนี่ย
นี่โต๊ะเอาไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออกูก็ว่างั้นเนาะโต๊ะแม่งแบบเชื้อเพลิงชั้นดีอ่ะ
จริง
เอางี้นะถ้าเชื้อเพลิงไม่พออ่ะ พี่บอลอ่ะเชื้อเพลิง
มึงไง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยพี่บอลเป็นเชื้อเพลิง
เดี๋ยวระหว่างมึงใส่กระสุนโดนตีตายอ่ะมึงอาจจะได้เป็นเชื้อเพลิง อุ้ยโจรเอาไหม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 
เอา
เฮ้ยเอาดิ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 แต่มันโหดอะไม่ยิงเราไม่กี่ทีตายนะ
มันวะ
ลองปะ
ไอ้ตีไอ้ตีตี
ไหนวะโจร
ตียิงดิตี
เฮ้ยเอ้าโว้วโว้ว
โอ้
เนี่ยชิวไง
เฮ้ย reload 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 reload
สวย แต่เอามันไปขายได้ปะ
เฮ้ยมีไอ้ไกลๆมีไอ้ตัวไกลๆตรงนู้นเอ้ยเอาอันนี้มันเอามันไปเผาดิ
เอาไปขายเอาไปขายรอก่อนเอาศพเอาไปขายขี่ม้าได้นะไม่ม้าไม่ตายอ่ะ
นี่หมาไง
นู่นนู่นนู่นไม่ตรงไกลๆนู้นมีอีกตัวหนึ่งไกลๆนู้นมีอีกตัวหนึ่ง
พี่กอบพี่กอบมากูเป็นอันนี้เอง
ได้มาได้มาได้มา
มาดิ นีออนนีออนว้า
นั่นนีออนนีออนกูดับ อนาถแล้วครับ
เฮ้ยมันชุบไม่ได้มันได้เริ่มใหม่วะ
ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันจำได้แค่เอาใช้นี่ชุบ
ฮิวตัวเองหรือเปล่า
ไม่มันใช้นี่ชุบได้
กูกล้าใส่ฮิว
โอ้
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้มองไม่เห็น
ชีวิตใหม่ด้วยผ้าพันแผล โอ้ ไหนวะกูมองไม่เห็นผ้าพันแผลสักอันเลย
อยู่ติดอันนี้อยู่ติดไอ้
เอากดอีนะ
วงไอ้ลวดหนามอ่ะอยู่ติดลวดหนามมาข้างล่างอ่ะ
อ๋อนี่ผมฮิวผมฮิวผมฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เออมันหิวไงวะตี
เฮ้ยเกิดแล้วเฮ้ย
นี่ไง
มาแล้วว่ะแต่ผม
พี่ไม่กด พี่ไม่กดเก็บเข้าตัว
ไม่มีอาวุธอ่ะทำไงดีวะ
เอาเดี๋ยวผมทิ้งให้เดี๋ยวผมทิ้งให้อยู่ที่ผม
โอเค ไหนวะมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
นี่นี่ นี่นี่หันมาหาผมหันมาผม
เออเออเออสวยน้อง
นี่โยนแล้วเห็นไหมเห็นไหมลมถึม
ผ้าแผ่มันใช้ไงวะตี
กดเออกดไงอ่ะ
กดถือดิกดถือเข้าตัว กดตัวอีอ่ะ
เอากด E
เออกดอีเข้าตัวก่อน ผม
ขับดิขับดิ
เล่นที่หลังมันต้องสอนเล่นอะไรเนี่ย
ตีตี มึงมือปืนกูอยู่ไหนวะ
ไล่ ผมก็คิดว่าพี่จะขับไปแล้วว่าผมรอพี่อยู่
เออ
รอพี่ขับไปเนี่ย
โอ้ยเช้าพอดีไปไปไปบุกบ้านขวาไป
แม่งเอ้ย น้ำมันก็จะหมดไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยพวกนี้ต้องเป็นน้ำเชื้อเพลิงนะ
จริงเฮ้ยมีถังอยู่เฮ้ยมีถังอยู่มีถังอยู่ถังอันนี้อยู่
น้ำมันไม่มีแล้ว โอ้ยมือปืนกูโคตรช้าเลยไอ้เหี้ย
ถอยมาถอยมาครับทุกคนถอยมาครับอืม อืม
เหี้ยอะไรตัวใกล้จะตายมันก็ไปยิงตัวที่มันยังไม่ตายดิกระสุนอยู่ซ้ายนะ
เหนือซ้าย
กระสุนอยู่ซ้ายล่างอ่ะมันจะบอกอยู่
อ๋อคิดว่ามันเจอกระสุนดรอป ไปบ้านฝั่งซ้ายนะครับบ้านฝั่งซ้ายต่อเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่ผมเติมน้ำมันก่อน
ขับเรือเลยครับเดี๋ยวผมเอ้ยขับรถไฟเลยครับจับเมื่อกี้ไม่มีใครจับ
นี่ พี่จับอีกตัวอยู่น้อง
เว้ยตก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 จอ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 
เฮ้ยไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
โคตรโง่เลยเหี้ย
มึงกระโดดไม่ได้มึงเคยยืนอยู่บนรถไฟมึงกระโดดไหมมึงกระโดดตกนะเว้ย
เงินก็เยอะกว่าเพื่อน่กูก็ไม่เห็นจะซื้ออะไรมาใส่เลย
ไม ไม่ชีวิตจริงอะชีวิตจริงอะมันโดดได้เว้ย
มึงลองไปขึ้นบนหลังคาแล้วมึงกระโดดอยู่มึงจะขยับไหม
เออ เออ
มันไม่ขยับถ้ามันไม่คิดแรงลมอะ
โอ้โห มันขยับ
มันไม่ได้กินมันไม่เกี่ยวกับแรงลมหรอกไอ้เหี้ยมันเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา
อืม
มันก็จะเคลื่อนตัวตามรถเว้ยฟิสิกส์อะ
ปรัชญาอ่อน
ตามรถเชี่ยอะไรมึงกระโดดอยู่ที่เดิมแต่รถไฟมึงขยับไปไง
ไปไปไปอุ้ยกูไม่มีกระสุนด้วยพี่
เออ
กูตายแล้ว
ฝากด้วยนะที่เหลือ
ตายแล้ว โดนสวย
<laughs> พี่บอลผมมียาป่ะช่วยมันหน่อยดิมันผมมีอยู่อันนึงใช่ป่ะ
เนาะ ใช้
ส่วนรู้สี่นัดป่ะ
ปืนมึงก็เป็นของกูซะนะ
ของเต็มยังวะ ต้องเก็บซอมบี้ไปอ่ะพี่บอล โอ้ผมเต็มละลากไป
พี่ออนก็ถือไอ้ตีไว้แล้วกันนะอย่าให้มันตกแล้วกัน
ส่วนเหลือสาม ได้พี่เดี๋ยวผมดูก่อนว่าของผมมียาไหมเหมือนผมจะเก็บยาไปเอ้ยยาไว้อันนึง หรือว่าเล่นตัวไอ้ตีป่ะ มึงนะ ขอดูเดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไป
ตัวไอ้ตีพี่ปืนมาปืนมันอ่ะพี่เก็บมันอ่ะ
โอเค แป๊บนึง
เป็นคนใช้ปืนได้โง่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา ไอ้เหี้ยยิงในวาโลว่าไม่โดนละในนี้ยิงไก่เลย
ยิง Roblox เอ้ยยิงใน Roblox ไม่โดนนี่ไม่รู้จะพูดยังไงละแม่ง ไม่มีว่ะ
เก็บถือศพมันไว้ถือศพมันไว้อย่าให้มันตก
ได้พี่
แค่นั้นเลยไม่ต้องการอะไรละถือไว้ให้มันห้อยหัวนั่นแหละ
นี่ไงให้มันเข้าเตาไฟไปเลยเนี่ยเผาแม่งนี่
ใจเย็นใจเย็นมันไม่ฟื้น
เอ้า
เอ้า
ตก แล้วพี่ของตกหมดเลยเอาหัวขาดไอ้เหี้ย
บั๊ก โอ้
พี่มันจมดินพี่ พี่มันจมดิน
อ๋อ แม่ชีวิตเคยผ่านอ๋อมันกระเด็นในบั๊กศพไอ้ตีไง
เกม นี้ไม่มีเด้งศพนะครับ
มันเด้งไปด้วยมันเด้งไปหน้ารถไฟแล้วพี่ พี่ว่า
เกมนี้ไม่มีกดเด้งศพนะครับ
มันเด้งไปหน้ารถไฟ โอ้ โอ้ยแม่งเลย โอ้ยข้างหน้าเป็นบ้านใหญ่ว่ะ โอเค หมดละ ต้องหายามาชุบไอ้ตี แล้วขับไปก็ขับผ่านไปเลยป่ะพี่บอล แต่เราไม่
ไม่เอาเออเขาผ่านเขาผ่าน
เออไม่รวยไม่เป็นไรขับไปก่อน เราค่อยซื้อยาอะไรชุบไอ้ตี
ถือศพมันไว้ถือศพมันไว้
โอเค ไปเลยโอ้มันเยอะจริงว่ะ ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนชนะไม่ได้นะเนี่ย
ถ้ารถไฟกูถอยหลังได้นะไม่ให้วิ่งตามมาแล้วแบบค่อยนะ
เออเหยียบแม่งอ่ะ
หมื่นเอ้ยจะหมื่นอันนี้แล้วนี่เดี๋ยวเราก็ถึงหมอนี่แล้ว
ทุกหมื่น เฮ้ยสวยอะตัวนี้ไปขายเลย
ไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนั้นเอาไปทิ้งขยะพี่
ผิดหวังว่าโอ้ยศพกระเด็นกระเด้งกระเด้ง
<laughs> โอ้15 บาทพี่บอลตัวละ15 บาทตัวที่พี่ฆ่าเมื่อกี้อะ
พี่ฮอนพี่ฮอนดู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 
พี่บอล
แซ่บครับ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮลครับผมไม่ใช่ของเล่นนะครับ กรุณาให้เกียรตินะครับ
พี่บอลขายเลยพี่ไอตัวนั้นอ่ะตัวละ15 บาทอ่ะ
ปล่อยดิ
โอ้ตัวฟรีจัดอ่ะเฮ้ยพี่บอลเอาไปศพมันไปขายอยู่พี่
ศพใคร
ศพพี่เนี่ยไอคนที่เข้ามายิงอ่ะ
อ๋อ
พี่ว่ามันเงินมีเงินเท่าไหร่ละพี่บอลเอาไปขายเลย
เราศพผมไปขายดิเราศพผมไปขายดิ
มีเงิน มีเงิน 15
เอาไปขาย เฮ้ยโอ้ยเฮียที่ฟาร์มเงินจัดเลยอ่ะเราดักตรงนี้ทั้งวันได้นะพี่เอาจริงปะ
ฮัลโหลครับผมหันจอไม่ได้อย่าหันเหมือนกันอ่ะ
เพราะมึงหันไม่ได้เพราะมึงตายไงน้องคอมึงหักอยู่
เฮ้ยหันได้หันได้หันได้พยายามหันได้อยู่
เอาเชือกไปขาย
เฮ้ยเอาตัวผมไปขายดิ
กระสุนปืนใหญ่นี่พี่ว่าขายลองขาย
เออนั่น น่าจะ 0 บาท
ขายไม่ได้ว่ะ
เก็บไว้พี่เก็บไว้เดี๋ยวเรามีโอกาสได้ซื้อนะมาใช้อยู่
ซื้อกาสูลูกซองดีกว่าเว้ย
จริงซื้อกระสุนลูกซองดีกว่าว่า
สรุปไม่เสียตังค์ให้ตี
ยาไม่ต้องชุบหรอกไอ้ตีอ่ะ
เอาเฮ้ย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 
<laughs> เดี๋ยวซื้อลูกซองก่อนแล้วกัน
อะไรประโยชน์ไอ้เหี้ย ไปหาพี่ฮอนนู่นไป
โยนกูไม่ของเล่นเลย
นี่อะไรอ่ะ อันนี้ไรเฟิลอันนี้ไรเฟิลเหรอ
ไอ้โยนก็ทิ้งขว้างอ่ะ
ลูกซอง บวกหก
เออเท่ากันเท่ากันนั่นแหละเออมา
เออ ไปพี่
ตายแล้วอย่าตายแล้วอย่าตายแล้ว
ไม่ตายหรอก เฮ้ยน่าจะซื้อยาไว้ว่ะ
ซื้ออันหนึ่งอ่ะ
ผมไม่มีลืม
ไปหมดละ โอ้บ้านข้างหน้าขวามือ
ตายโดนผมรวบนะครับปืนโดน
มันยืนรอมึงอ่ะมึงเห็นไหมน่ะ
ต้องสู้นะเว้ยเมืองนี้เราต้องห้ามหนีละ
หนีใครหนีไม่หนีกูไม่รู้กูหนีก่อน ผมเอาอะไรไปสู้ครับ เก็บศพไว้เก็บศพไว้เดี๋ยวผมสับ
ตี
เดี๋ยวไปสับไปเลยเก็บศพให้สับไปเลยเก็บศพ
มันจะขึ้นไปหามึง
ไปสู้เลย
เฮ้ยกูจะตาย
ไม่ตายหรอกมีปืนอ่ะ
อย่าเดินไปทางนู้นนะ เราเอาแค่นี้ในหมู่บ้านพอ
ใช่
โอ้โหเต็มเลย
เฮ้ยชักกระสุนไอ้เหี้ย
พี่บอลเยอะพี่บอลหน่อย
อ่า มันใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วเร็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 วรีบเคลียร์รีบเคลียร์
กระเป๋าผมเต็มกระเป๋าผมเต็ม
ไอ้เหี้ย
เออตีไม่ต้อง
เลือดผมไม่
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
อุ้ย โอ้ ตีมาเก็บปืนกูตีมาเก็บปืนกู
บอลตาย โอเคครับ เฮ้ยไม่ตรงนี้มีปืนอีกกระบอกหนึ่ง
เอ้ยตีเก็บไป
โอ้แล้วก็มีกระสุนให้ผม2 แม็กลงไปก่อน
มีไอตีมีตัง15 บาทอะไปซื้ออันนี้ดิไปซื้อเพนมาอันนี้กูดิ
รู้ได้ไงว่ามี15 บาท
โอ้กดแท็บดูก็รู้ละไอตัว
วะ มึงมามึงมามึงมา
ด็อกเตอร์อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไหนด็อกเตอร์ครับ
เฮ้ยกูตาย
โอ้ย
ตีอะตายนะ
โอ้โห กระเป๋ามาไม่ยุดอ่ะ ตีมีคนวิ่งหลังตามหลังมึง
มันสเปาไม่หยุดนะบอกไว้ก่อน
ตีตัวใหญ่มาตีตัวใหญ่มาตีตี ตี
ล่องอ่ะบอกเลยล่องอ่ะมีล่องอ่ะ
เออ
มาดูไว้ออน
ตีมึงเอา
ฮ่าฮ่ายืนนิ่งไอ้ไก่ เฮ้ยไม่แล้วโอ้โหมันเกินรัวเลย น้อง
ตี ตี
สวยน้องสวยสวย
พูดตัวบักตัวบัก
เฮ้ยเหลือแค่1 เม็ดหนึ่งแค่กระสุน1 เม็ดโอชีเมนไปเก็บกระสุนไปเก็บปืนใครได้บ้างวะเนี่ย
ปืนกูปืนกู
ปืนพี่น้องปืนพี่ ตี
มันมาแล้ว
ปืนกูมี
มันมาตีมาแล้วตี
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ชิบหายแล้วตี
ปืนไหนปืนพี่บอลไหนปืน
ไอตีโดนเย็ดไอตีโดนเย็ด
ก็อยู่ตรงที่มึงอุ้มกูมา
โดนเจ
โอ้ช้าแล้วช้าแล้ว เราผ่านไป 20,000 แล้ว
เรื่องขวายูนิคอร์นปะ
ไหนไหน
สีขาวอะสีขาว
ตีขามีเขาไหมอ่ะไม่มีเขา
ไม่รู้อะมองไม่เห็นอะไกลเกิน
ไม่มีเขาไม่มีเขา
ไม่มีกล้องส่องทางไกลอะ
ไม่มีเขาเหมือนมึงไม่มีใจอ่ะ
พี่ว่ามันจะเป็นแบบเป็น phase เป็น phase ว่ะ phase แรกเราง่ายๆ
ใช่
phase สอง phase สามมันน่าจะยากขึ้นยากขึ้นอ่ะ
นั่นแหละที่เหตุผลที่เราต้องฟาร์มเงิน
พี่ว่าเรา ผมว่า
<coughs>
เราน่าจะขับไปถึงอันนี้ได้แล้ว30,000เลยนะ
ได้แต่ว่าเราจะไม่มีอะไรไง
ใช่แล้วเราจะไม่มีเงินไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราสังเกตยูนิคอร์นด้วยนะเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีเขา
มีใช่ปะโอเค
ไม่มีกล้องส่องทางไกลเหรอู
เพราะย นิคอร์นเห็นเขาบอกว่าขายได้แพงแต่ไม่รู้เท่าไหร่
ขวามีบ้านนะบอลขวามีบ้านขวามีบ้านไฟไหม้โอ้โห
เออเอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดีหมู่บ้านเนี้ยเอาแม่งดี
เอาแม่งดีแม่งดีแม่งดีเออแม่งดีไอ้เหี้ยมีแบงค์ปะมีแบงค์ปะ
กู แก้เว้ยกูแก้เว้ยกูแก้เว้ย
ไม่ดูก่อนพี่บอล
กูกินเงินอยู่ในแบงค์แบงค์แกง
ขอดูแบงค์ก่อน ถ้าไม่มีแบงค์ไม่ต้องจอดขอไปก่อน เราต้องหมู่บ้านที่มีแบงค์
เออรีบ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไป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 ไม่มีค่าให้ยิงไม่มีค่าให้ยิง ไม่มี
เอ้ยไม่แกไม่เอาไง
ไม่ไงแต่มันไม่มีมันไม่คุ้มกระสุนเราไง
เนี่ยบ้านนี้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 
กูว่าไปถึงบ้านนี้ด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวบ้านหมดก่อน
จอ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  ใช่เหรอ
หมดละ
ใช่เหรอ
ถึงชิบหายแล้วมันเป็น
อ๋อนี่เป็น
บ้า
ร้านขายของหรือเปล่าวะ
ร้านเว้ยเป็นร้านเป็นร้านเป็นร้าน
เฮ้ยกลางคืนพอดีกลางคืนพอดีบัตรบูนเนี่ยมันอยู่ที่แจ้งเหรออยู่ที่แจ้งก่อนเกาะกลุ่มกันไว้เหรอ เกาะกลุ่มกันก่อน
ตีตีตีมานี่มานี่นี่ตีตีตีมานี่นี่นี่
เกาะกลุ่มกันก่อน นี่แหละนี่แหละนี่แหละที่ฟาร์มเงินเราเว้ย
หันหลังให้กันหันหลังให้กัน
อะไรไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพอถึงจริงๆไม่มั่วหน้างานหมดอ่ะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยพอถึงหน้างานยังวิ่งหนีอ่ะ
ตัวละ 70 ไอ้เหี้ยมึงมาดิวะ
จริง มาเดี๋ยวไอ้เหี้ย เด้
พี่บอลกลายเป็นหมาป่าหรือเปล่า
Let's go motherfucker เฮ้ย
พระจันทร์สีเลือด
มาแล้วอุ้ย
ไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบพาย
กูตัวละ 15 บาทสวยเก็บ
โคตรหิวอ่ะ
ไปใครจะยิงก็ยิงไปนะกูถือกระเป๋ารอไม่ใช่หยอก โอ้เจริญไอ้เหี้ยคงถึงอ่ะ
ถึง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ขับไปก่อนถ้าหมดค่อยเติมค่อยหมดถ้าหมดค่อยเติม
เออ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เนี่ยข้างหน้ามีบ้านนี่ข้างหน้าฝั่งซ้ายอ่ะ
นี่คง
เออ ถ้าหมดค่อยเติมมันได้อยู่
เจริญอ่ะไอ้เหี้ย
อืมอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
30,000แล้วเหรอ โอ้จะถึงแล้วเออได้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 เราเดินเดินเดินเข้าก็ได้ที่จริงอ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อเชื้อเพลิงมาเติม
เออ30,000 แล้ว ไม่ต้องเดินเข้าอ่ะถึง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 ไม่ต้องเดินเข้า
ใช่ใช่ใช่
ถึงเลยเนี่ย ก็ชิวอ่ะ
ว้าโอ้ยเชียวเชียวเชียว
จอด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 
จอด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  ขายขายเว้ย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
เอาไปเอาขายทีละคนขายทีละคนไปไปไป
อุ้ยมา อุ้ย
เออเออแบ่งกันแบ่งกันขายทีละคนขายขายทีละคน
ไปไป
แวมไพร์ 9ตัวอิ่มจัดว้าว
ไปไปไป ใครขายก็ขายว่ะ สาม เอ้ย ห้า กูต้องรอซื้อเกาะป่ะวะไม่น่าซื้อก็ได้มั้งเกาะเนี่ย
ใช่พี่มันต้องรอซื้อเกาะ
เกาะไม่ค่อยจำเป็นหน่อยพี่ว่าซื้อยาดีกว่าวะ
พี่บอลจะเอาไหมผมแบ่ง3ตัว
ก็จริง
เอามาดิ
เนี่ยมาตรงเนี้ย
อย่างมันก็ซื้อแบ่งกันได้อะอยากได้อะไรก็เรียกกันเอาอะ
ตัวนี้ อ่ะ เว้ยนี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตัว
ครึ่งทาง
พี่HONกระโดดเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่เผื่อมันเผื่อกระโดดไง
เหี้ยเกือบตกเลย
เนี่ยเห็นปะเอาตกจริงไอ้เหี้ยเอา
ตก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 เด็กตกเด็กเด็กตก
โอ้ยมันเปลืองออกมาไหมครับเพื่อ
เออ
เฮ้ยเมืองไฟไหม้เว้ยข้างหน้าน่ะไป
เออเมืองไฟไหม้จอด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 
เอาจอดนะเพราะว่ามันจะได้เชื้อเพลิงเยอะแล้วก็ได้
เรากระสุนละกระสุนเยอะแล้วเราควรเก็บของไปขายได้แล้ว
นี่ด้วยได้นี่ด้วย มันได้แล้ววะ
ไปไป go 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 go
ได้ไม้กางเขนอะไม้กางเขนอะอันละ75โคตรแพง
แล้วอย่างถ้ามีแบงก์อะคือกำไรเว้ยถ้ามีแบงก์อะกำไร
จอด ขับไปชนซอมบี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มีแบงก์ปะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกระสุนหมด เข้าไปในเมืองเข้าไปในเมืองเข้าไปในเมือง เราไม่เสียเวลากับพวกที่นี่หรอก เฮ้ยเนี่ยมีแบงค์มีแบงค์เราสามารถปล้นได้
เอ้ยเองก็อย่าพูดอย่างนั้นดิน้องว่า
นี่นี่นี่ นี่นี่เอารหัสนี้ไปกรอกเนี่ยเอารหัสนี้ไปกรอกกล่องขาวๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เก็บไว้ก่อน ลากเข้าไปในแบงค์นี่นี่แบงค์เนี่ยมาพี่บอลนี่นี่นี่กล่องแดงๆเนี่ย
นะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
กดไงอ่ะ
เดี๋ยวเราฆ่าซอมบี้หมดก่อนฆ่าซอมบี้ให้หมดก่อน
พี่โยนทิ้งไปละ
นี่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 ใส่รหัสเข้าไป เดี๋ยวพี่บอลครบหลังผมไว้นะ
อะไรบอกมาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
ครบ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองสองหนึ่ง
112 1
ครบไว้ครบไว้ นี่รวยรวยเละหมดเลย
สองสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สวย
หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่ง
เก็บ เก็บเก็บพี่เก็บ เก็บเก็บ โอ้เงิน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 เก็บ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  เก็บเก็บเก็บหมดละ โอ้ยเชื้อเพลิงชั้นดี
โอ้ยหิวอิ่มครับ
อิ่มจัด ประหลัดบอก
โอ้โหพี่บอลแบบไม่เขียนก่อนเลยครับนะครับ2อันนะครับ150นะครับเอ้ย 190นะครับ
โอ้ 150เฮีย150
190 190นะครับ
โอ้โห เอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
มันเก็บไงอ่ะเก็บตัวกดตัวอีอ่ะ
ตัว F
ไม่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 กดต้องกด F นะ F เก็บ ห้ามกดตัว E เพราะว่าตัว E มันเป็นการใช้
อ๋อเออ
ถือถุงแล้วก็เจ็บ <laughs> ถ้าเพิ่งปล่อยอ่ะ เห็นไหมไม่ไหลเนี่ยเห็นไหม พี่วันจ่านะมันถึงมันไม่อุ่นอยู่พี่ว่าจะ
เฮ้ยสังเกตหมายูนิคอร์นให้หน่อย3ตัวนั้นนะมีเขาปะ
เออมี
ทำไมวะ
ไม่มี
มันราคาเท่าไหร่มันยูนิคอร์น
ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่
เดี๋ยวมาไปเอาน้ำ
อยากดู spoil เยอะ
ไปเอาน้ำแป๊บนึงนะ
เติมเชื้อเพลิงแบบ
กูไอ้เหี้ยนี่ตายเนี่ยไปเอาน้ำไปเอาอะไรเนี่ย
เติมเชื้อเพลิงแบบอัตโนมัติ เติมเข้าไปเลย
ขวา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 
อุ้ยกดผิดเผยยิงนี่ ขวาอะไรที่บอลซ้ายไม่ใช่เหรอ
กล่องอะไรอ่ะ
ไอ้กล่องอะไรอ่ะ
เออฮะ อ๋อไม่ใช่กล่องมันคือรถนี่หว่า
ไอ้กล่องอะไรอ่ะอ๋อ ไม่ขายได้ป่าวะ
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ อุ้ยด่านอุ้ย
อู้สวยเป็นบ้านซัมเบ้นะเก็บเลย
ด่านนี่หว่า
นี่ผมเก็บทองมาตั้งเยอะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งกัน
มาแล้วเว้ย
มาเลยน้องกลับไปที่รถเลย
ได้นะคืออะไรไอ้กล่องนั่นอ่ะ
มันไม่ใช่กล่อง
ดูดิไป
อุ้ย
มันเป็น
ดูดิไปดูดิไปดูดิ
พระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์ตกดิน
กูเจอบัตรบุญกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยทำจริงขับไปเลยไม่ต้องสนใจแม่งแล้ว
ติดกันแล้วติดกันแล้ว
ไม่ต้องสนใจแม่งแล้วขับเลย เรารวยแล้ว
ให้มันผ่านก่อน
แต่ไอ้มือจากนั้นวิ่งไล่เราเหรอ
ก็ยิงมันเด
นะมือมันวิ่งยิงมันดิ อุ้ยอุ้ยกูว่าแล้วต้องเจอ
เนี่ยยิงดิยิงยิงดิ
อย่ายิงสู้หน่อยยิงสู้หน่อย
ตายแล้วจะตายแล้วครับพี่จะตายแล้วฮิวฮิวก่อน
เฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดดไอ้เหี้ย กระโดดเลยชิบหาย
ตายอ่ะเมื่อกี้กระโดดตาย
เออ จำไว้จำไว้เล่นเกมนี้อย่ากระโดด ถ้าเวลาขี่รถไฟนะ
แม่งโยนยิงเกือบตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นโดนรถไฟทับตายพี่บอล
ขวามีบ้าน ขวามีบ้านขวามีบ้านขวามีขวามีขวาขวา
ไม่แวะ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 
มันต้องจอดไม่ต้องจอด ไม่ต้องจอดไม่ต้องจอด
เชื้อเพลิงจะหมดแล้วเนี่ย
หมดเฮียจะเต็มถัง
หมดเชี่ยเออ
<laughs> เฮ้ยเพื่อนอันนี้มีทอง3ก้อนอ่ะ
ไม่มีมันจะเป็นบ้านใหญ่เท่านั้นนะถึงจะมีทองอ่ะ
เออเพื่อนเจ้าของบ้านด้วย
เนี่ยเห็นป่ะเมื่อกี้แล้วต้องเอาสังกะสีมาคุมไว้ไม่งั้นแม่งตายหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้มันเล็งไอ้ตีคนเดียว ไม่มีร้านขายสังกะสี
ดีนะเมื่อกี้ผมลงแบบเดอะแมทริก
จริงแต่อย่าหา
อุ้ยขวาง
เฮ้ยปราสาท
กระโดดอีกนะ
ด้วยอ่ะ
ปราสาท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 
ปราสาทมันโหดนะเว้ยแต่ว่าจอดรอป่ะล่ะจะบุกไหมอ่ะ
บุกดิรอเช้ารอเช้า
เฮ้ยไปมันยิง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 ไปเลยไปเลยพี่บอลไปเลยไปเลย
มามึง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 มา
มันเป็นตัวยิงเป็นตัวยิง
มึงมา ตายแล้วไอ้คาบอยตายแล้ว
อะ ไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาได้ไงไอ้เหี้ย
เออมันขึ้นมาได้ไงวะ
ไอ้เร็ว จอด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 
กูรักษาตัวเองก่อนจอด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 
เฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวเช้า
เดี๋ยวค่อยกลับไป
เราจะไปปราสาทกัน
เดี๋ยวค่อยกลับไป
เดี๋ยวเช้าเราจะไปสำรวจปราสาทกัน
ไอ้เหี้ยไม่ยังยิงหลังกูไอ้สัตว์
อะไรครับอะไรครับคุณอะไรครับคุณ โอ้ยไอ้น้องเกิดมาแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยไอ้ใหญ่
พี่บอลลงจากม้าคือขอร้องเฮ้ยเฮ้ยรอม้าก่อนรอม้าก่อนมาช่วยก่อน
ตัวใหญ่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 
ลงจากม้าก่อน
พี่บอลเลิกแต่วิธีคาร์บอยอ่ะแม่งทำไม่จะไม่เจริญขึ้นเลย
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยคิว
มาเข้ามาแล้วจะลืมเช็คซ้ายเช็คขวาดีนะครับเผื่อมีตัวดัก อุ้ยทอง
อุ้ย อุ้ย
มันเงียบมันเงียบ โอ้โหเฮียกูโดนแย่งว่ะมาตายไปเลยนะ
อุ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จังหวะนี้ไม่มีหรอกช่วย
ไอ้ตี
เอ้ากูตายกูตาย
กันอะ
ไอ้ตี
เอ้ากูตายได้ไงอ่ะ
ไอ้ดำใหญ่
ไอ้เหี้ยกูบอกให้ช่วยกู
ดำใหญ่ไอ้ดำใหญ่ <laughs>
แล้วมันฮิวไม่ได้หรอ
กูตายได้ไงวะไอ้เหี้ยหน่อยดิ
บอกแล้วไม่ช่วยกันเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยกูโดนใครตีอ่ะกูโดนใครตีอ่ะโอ้โหไอ้แวมไพร์เอ้ย
ไม่พี่มันอยู่ตัวเดียวไง
มาช่วยกันเรามาช่วยเฮ้ยไม่ครบหน่อยมาครบหน่อยมันสปอนเรื่อยๆเลย
แป๊บนึงผมก็โดนแวมไพร์ไล่ตีผมจะตายแล้วพี่
มันชุบไม่ได้ด้วย
ว้ายผมตาย
เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ตายหมด กูบอกแล้วให้มาอยู่ด้วยกัน
ใครมีเรา ผมโดนแวมไพร์ไล่ตีผมก็กำลังมาอยู่อ่ะผมออกจากห้องมาปุ๊บไอ้ตัวใหญ่มาตีผมแทน
โอ้ยแม่ง ตายหมดไอ้เหี้ยได้รีไอ้เหี้ยสรุป
มีใครมี Robux ปะมีใครมี
ออม
Robux ปะ
มือเท่าไหร่อ่ะ
ผู้ชายไปแล้ว โอ้สามโอ้
ตาย
กูเป็นไม่น่าแม้ภาษาเลย
จิกไก่ไปไหนวะมาให้ตบแก้
โอ้อะไรวะ
ใครเป็นคนพามาปราสาทวะ